สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอแล็บเตือนเพจดังทำทัวร์ล่มไม่ยอมคืนเงินผู้เสียหายหลายร้อยสูญกว่า50 ล้านเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนหมอแล็บแพนด้านักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายหลายร้อยคนจากเพจทัวร์ดังจองทัวร์แล้วถูกเลื่อนขอยกเลิกทัวร์แล้วแต่บริษัทไม่คืนเงินให้เสียหายกว่า50 ล้านบาทโดยเพจหมอแล็บแพนด้าได้โพสต์ข้อความระบุว่ามีใครจองทัวร์แล้วถูกเลื่อนบ้างครับถึงจะขอยกเลิกทัวร์แล้วแต่บริษัทดังยังไม่คืนเงินให้ตอนนี้มีผู้เสียหายหลายร้อยคนรวมๆแล้วเกิน50 ล้านบาทโดยโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้คนในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากมีการแชร์ออกไปแล้วกว่า400 ครั้งต่อมาหมอแล็บได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมว่าทางเพจไม่อ่านแชทปิดคอมเมนต์ไม่ตอบไลน์ไม่คืนเงินลูกทัวร์แต่มาคอมเมนต์อธิบายที่เพจอื่นแทนนะครับแม่ขณะที่สภาองค์กรของผู้บริโภคออกมาโพสต์เตือนภัยใครที่กำลังหาบริษัททัวร์ระวังเพจดังกล่าวพบทัวร์ล่มแต่ไม่คืนเงินลูกค้าใครได้รับความเสียหายร้องเรียนที่สภาผู้บริโภคได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ